คู่มือการเลี้ยงแมวเบื้องต้น แมวเป็นสัตว์ที่มนุษย์นิยมนำมาเลี้ยงกันมาก เมื่อเรานำมาเลี้ยงแล้ว ควรมีความรู้เกี่ยวกับแมวให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติกับแมวเป็นอย่างดี มีผลถึงสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของแมวที่ดีขึ้น จึงขอแนะนำเคล็ดลับการเลี้ยงดูแมวง่ายๆ 3 ข้อ ดังนี้ ข้อที่ 1 ให้อาหารอย่างถูกต้อง อาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับแมว สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทหลักๆ ได้แก่ อาหารเม็ดและอาหารเปียก อาหารเม็ดนั้นสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเพทช็อปทั่วไป ผู้เลี้ยงควรอ่านฉลากข้างถุงว่าอาหารดังกล่าวนั้นเหมาะสมสำหรับแมวในช่วงวัยใดสายพันธุ์ไหน ส่วนอาหารเปียกจะเลือกแบบสำเร็จรูปหรือที่ผู้เลี้ยงปรุงเองก็ได้ เราควรให้อาหารเม็ดสลับกับอาหารเปียกพร้อมน้ำสะอาดเพื่อพัฒนาการทางร่างกายจะได้เจริญเติบโตอย่างราบรื่น อาหารต้องห้ามสำหรับแมวมีดังนี้ เครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิด ช็อกโกแลต เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาพาราเซตามอล องุ่นและลูกเกด นมวัว ข้อที่ 2 ดูแลสุขอนามัยให้ดี ข้อควรปฏิบัติที่ผู้เลี้ยงควรให้ความสนใจได้แก่ การขับถ่าย ผู้เลี้ยงสามารถฝึกให้แมวขับถ่ายในกระบะทรายได้ ด้วยการจัดเตรียมกระบะทรายตื้นๆไว้ให้แก่แมว และควรทำความสะอาดด้วยการเปลี่ยนทรายแมวทุกๆ 2-3 วัน การอาบน้ำ ผู้เลี้ยงควรฝึกให้แมวอาบน้ำตั้งแต่เด็ก โดยอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นๆ และใช้แชมพูสำหรับแมวเดือนละ 1 ครั้ง ผู้ช่วยทำความสะอาดให้กับแมว ควรเป็นตอนที่มีแดดอ่อนๆ เพราะถ้าอาบตอนอากาศเย็นอาจเป็นปอดบวมได้ การดูแลขน หากเป็นแมวขนยาว ผู้เลี้ยงควรหมั่นแปรงขนให้บ่อยๆ เพื่อกำจัดขนที่หลุดร่วงและป้องกันการเกิดก้อนขนติดคอจากการเลียขนในแต่ละวัน การออกกำลังกาย ผู้เลี้ยงสามารถใช้ของเล่นมาหลอกล่อเพื่อให้แมวได้ยืดเส้นยืดสายอย่างเพียงพอ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ถามหา ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยส่งเสริมความเป็นมิตร ให้แมวร่าเริงสดใสตลอดเวลาอีกต่างหาก ข้อที่ 3 ใส่ใจการพบสัตวแพทย์ เพื่อสุขภาพของแมวที่คุณรัก สิ่งที่จำเป็นมากๆคือการฉีดวัคซีน ซึ่งได้ผลมากกว่า 90% โอกาสเกิดโรคจะลดน้อยลงเหลือเพียง 5-10% ควรพาแมวอายุตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไป เริ่มฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโรคติดต่อสำคัญต่างๆ ทั้งโรคไข้หัดแมว โรคหวัดแมว โรคพิษสุนัขบ้า โรคเยื่อบุท้องอักเสบ โรคลูคีเมียในแมว รวมถึงการถ่ายพยาธิในลำไส้ นอกจากนี้ สัตวแพทย์สามารถให้ข้อมูลต่างๆ เพื่อช่วยให้แมวของผู้เลี้ยงมีสุขภาพดีและยืนยาว ดังนั้นโปรดพาแมวไปพบสัตวแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นสิ่งจำเป็นของคนรักแมวที่ต้องทำเป็นประจำและสม่ำเสมอ คือการรักษาความสะอาด ให้อาหารและน้ำอย่างเพียงพอ พบสัตวแพทย์ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ความรัก แล้วแมวของเราจะมีอายุยืนยาวอยู่กับเราไปได้นานที่สุด